สวัสดีครับ Songkran DIY นะครับ คลิปนี้มาดูสินค้าจาก Banggood อีกสักตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็น Spot Welder หรือว่าเครื่องเชื่อมจุดนั่นเอง ตัวนี้สั่งไปนานพอสมควรละกำลังมาถึงนะครับ เดี๋ยวมาแกะดูภายในกันว่าภายในมีอะไรมาบ้างนะครับสำหรับเครื่องเชื่อมจุดตัวนี้ อ่ะมาแกะดูกันนะครับ ก็จะใส่ห่อเป็น bubble มาตัวเล็กๆนะครับ ไซส์ไม่ใหญ่มาก เทียบกับขนาดฝ่ามือนะครับ ก็ถือว่าตัวเล็กกระทัดรัดดี มีปากกาเชื่อมมาให้หนึ่งคู่นะครับ สายเส้นใหญ่มาก แต่ว่าสั้นไปนิดนึงนะครับ แต่ก็กระทัดรัดดี มีสายสำหรับชาร์จนะครับ ตัวนี้จะเป็นไมโคร ยู เอส บี มีลวดนิกเกิลมาให้อยู่สองขดเล็กๆนะครับ พร้อมกับคู่มือภาษาอังกฤษ สำหรับ หนึ่ง S Mini Spot Welder ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งพันสามร้อย บาท สายชาร์จมีให้เลือกทั้ง Micro ยู เอส บี แล้วก็ Type C นะครับ Type C ก็จะแพงขึ้นอีกนิดนึง ท่านไหนสนใจรายละเอียดของสินค้าตัวนี้เพิ่มเติมสามารถกดเข้าไปดูลิงก์ใต้คลิปวิดีโอตรง description ได้เลยนะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้แล้ว เรามาดูในส่วนของตัวเครื่องกันบ้างนะว่ามีปุ่มอะไรให้เราใช้งานกันบ้าง เท่าที่เห็นก็มีอยู่ปุ่มเดียวนะครับ เป็นสวิตช์ on off แล้วก็เป็นปุ่มเลือกฟังก์ชัน หรือว่าเลือกโหมดการทำงาน รวมถึงการปรับความแรงของไฟในการเชื่อมนะครับ ใช้อยู่ปุ่มเดียวนี่แหละครับ ส่วนวิธีการใช้เดี๋ยวเข้าไปดูกัน ในส่วนนี้ก็จะมีเป็น Pilot Lamp หรือว่าเป็นไฟแสดงสถานะแบตเตอรี่นะครับ มีอยู่สี่ดวงด้วยกัน ตรงนี้ก็เป็นขั้วของปากกาเชื่อมนะครับ จะมีเป็นขั้วบวกขั้วลบ ในส่วนด้านหลังจะมีช่อง Micro ยู เอส บี เอาไว้เสียบชาร์จ ห้าโวลต์ หนึ่งแอมป์ แล้วก็มีไฟแสดงสถานะนะครับ เวลาเราชาร์จเนี่ยจะเป็นสีแดง ถ้าชาร์จเต็มแล้วจะเป็นสีเขียว ส่วนตรงนี้จะเป็นแรงดัน output นะครับ สูงสุดอยู่ที่ สี่จุดสอง โวลต์ ส่วนกระแส output เนี่ยสูงสุดอยู่ที่ หกร้อยสามสิบเก้า แอมป์ ความจุแบตเตอรี่ สี่พันสามร้อย มิลลิแอมป์ อ่ะเดี๋ยวมาเปิดเครื่องกันนะครับ เราจะกดปุ่ม on off ตรงนี้ค้างไว้ประมาณ หนึ่งถึงสอง วินาทีเพื่อเป็นการเปิดเครื่อง จะมีไฟสีเขียวขึ้นมานะครับสำหรับไฟสีเขียวทั้ง สี่ จุดตรงนี้จะบอกปริมาณแบตเตอรี่ที่มีอยู่ณตอนนี้ ตอนนี้ถือว่าแบตเตอรี่เต็มนะครับ ถ้าใช้งานไปเรื่อยๆ เหลือ สาม ขีด เท่ากับว่าแบตจะมีอยู่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ พอเปิดขึ้นมาปุ๊บก็อยู่ในโหมด auto นะครับ เพราะโหมดการใช้งานจะมีอยู่ สอง โหมดด้วยกัน โหมด auto จะเชื่อมให้เรา หนึ่ง ครั้ง ถ้าหากว่าหัวปากกาเชื่อมแตะพร้อมกันนะฮะมันจะเชื่อมให้เรา หนึ่ง ครั้ง แล้วก็จะมีอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดต่อเนื่องนะครับเรากดตรงนี้หนึ่งครั้งสั้นๆ มันจะกระพริบขึ้นมาแบบนี้นะครับเวลาเราไปเชื่อมมันจะเชื่อมให้เราแบบต่อเนื่องนะครับตราบใดที่เราไม่ยกหัวปากกาเชื่อมขึ้นเนี่ยมันก็จะเชื่อมแบบนั้นไปเรื่อยๆทุก หนึ่งจุดห้า วินาทีโหมดการใช้งานก็จะมีอยู่สองโหมดด้วยกันนะครับหนึ่ง auto สอง เชื่อมแบบต่อเนื่องตัวเครื่องยังสามารถที่จะปรับระดับความแรงในการเชื่อมได้ด้วยนะครับเราจะกด double click หรือว่ากดสองครั้งติดๆกันนะครับ อ่าเนี่ยครับ ไฟก็จะขึ้นมาตอนนี้ความแรงอยู่ที่ระดับสามนะครับ จะมีอยู่สี่ระดับด้วยกัน หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่ นี่คือแรงสุด อ่าเราก็ปรับขึ้นไปกดอีกครั้งหนึ่งก็จะมาเริ่มหนึ่งใหม่นะครับ ตอนนี้ผมตั้งไว้ในระดับที่สองก็กดยอมรับด้วยการ double click นั่นเอง ตอนนี้ความแรงจะอยู่ที่ระดับที่สองนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาทำการต่อสายปากกาเชื่อม แล้วก็ไป test การใช้งานกัน ในส่วนหัวปากกาตรงนี้นะครับจะมีท่อหดสีใสๆนะหุ้มอีกทีหนึ่งดังนั้นแล้วเวลามันแตะโดนกันนี่มันไม่มีปัญหาอะไรนะครับอ่ะเดี๋ยวเปิดแล้วไปใช้งานกันเลยนะครับกดค้างไว้ หนึ่งถึงสอง วินาที ตอนนี้พร้อมใช้งานแล้วนะครับอยู่ในโหมด auto ซึ่งโหมด auto เนี่ยจะทำงานก็ต่อเมื่อปากกาสองชิ้นนะครับแตะลงไปที่ลวดนิกเกิลหรือว่าชิ้นงานที่เราต้องการจะเชื่อมนะครับเราก็กดปากกาอีกด้านหนึ่งเข้าไป เนี่ยต่อให้เราจิ้มแช่อย่างนี้มันก็จะไม่ทำงานมันจะทำงานให้เราแค่ครั้งเดียวนะครับถ้าว่าเราต้องการให้ทำงานเพิ่มเติมเราก็ยกปากกาออกแล้วก็จิ้มอีกครั้งหนึ่ง อ่ะแบบนี้นะครับ ยกแล้วก็จิ้มใหม่ ในกรณีที่เราต้องการย้ำให้มันแน่นๆนะครับหรือเราจะปรับไปใช้อีกโหมดหนึ่งซึ่งอีกโหมดหนึ่งจะเป็นโหมดเชื่อมแบบต่อเนื่องทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาทีก็กดหนึ่งครั้ง อ่ะถ้าเป็นลักษณะแบบนี้จะเป็นโหมดต่อเนื่องนะอันนี้คือโหมดที่สอง ที่สามารถใช้งานได้ เอาไปลองดูนะครับ จิ้มเข้าไปเลย มันจะทำงานต่อเนื่องทุกๆ หนึ่งจุดห้า วินาที โดยที่เราไม่จำเป็นต้องยกปากกาเชื่อมขึ้น อ่านี่คือโหมดที่สองนะครับ อันนี้ก็เป็นผลงานที่เชื่อมขึ้นมา ความร้อนนี่ทะลุลงถึงไม้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะมาปรับโหมดความแรงนะครับแล้วเดี๋ยวเรามาลองดูว่าถ้าเราปรับความแรงระดับหนึ่ง สอง สาม สี่เนี่ยมันจะมีความแตกต่างกันยังไงกันบ้างนะ ตอนนี้ความแรงอยู่ที่ระดับที่สองเดี๋ยวผมลงมาที่ระดับที่หนึ่งก่อนอ่ะตอนนี้นะครับแล้วก็กด double click เข้าไป ความแรงที่ตั้งค่าไว้ก็จะเป็นหมายเลขหนึ่งนะครับอ่ะเดี๋ยวมาดูว่าความแรงมันจะประมาณไหนนะครับ อันนี้คือหมายเลขหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะปรับไปที่เลขสองกันบ้าง ตอนนี้ปรับมาที่เลขสองแล้วก็ดับเบิลคลิกเข้าไป ทีนี้เราจะปรับเป็นเบอร์สามนะครับ ตอนนี้เป็นความแรงระดับสามหรือว่าเบอร์สาม ผมจะปรับให้ความแรงขึ้นไปที่ระดับสี่นะครับ มาลองระดับสูงสุดกันบ้างนะครับ สี่ระดับเมื่อกี้นะครับก็เริ่มตั้งแต่ระดับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็สี่เดี๋ยวผมจะลองดึงออกดูนะครับ จะใช้คีมนะครับในการดึงออก โอ้ความจริงระดับหนึ่งนี่มันก็แน่นเหมือนกันนะครับเนี่ยขนาดเอาคีมดึงยังไม่ค่อยออกเลย แต่ดึงได้อยู่นะครับระดับหนึ่ง เดี๋ยวเรามาดูระดับที่สองไล่ขึ้นไปเรื่อยๆนะสอง สามนะครับ ระดับหนึ่ง สองไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่สามนี่ถือว่าแน่นดีใช้ได้เลยแต่ว่าสี่นี่แน่นสุดๆดึงลวดนิกเกิลขาดเลยนะ จริงๆแล้วถ้าหากว่าเราต้องการให้มันแน่นมากกว่านี้เราสามารถย้ำได้นะครับย้ำตรงจุดเดิมอะ เพราะว่าเครื่องเชื่อมจุดตัวนี้จะมีสองโหมดการใช้งานก็คือโหมดออโต้แล้วก็โหมดเชื่อมต่อเนื่องนะครับเราก็ใช้โหมดเชื่อมต่อเนื่องเชื่อมเข้าไปให้มันแน่นๆได้นะครับเดี๋ยวไปเชื่อมแบตลิเธียมดูกันนะครับ หลังจากที่ test การใช้งานเป็นที่เรียบร้อยนะครับต้องถือว่าใช้งานได้ดีเกินตัวนะพอเห็นตัวเล็กๆแบบนี้แต่ว่าใช้งานได้ดีทีเดียวการเชื่อมจุดทำได้แน่นนะครับส่วนท่านไหนสนใจนะครับและอยากได้ข้อมูลรายละเอียดเพิ่มเติมเดี๋ยวผมแปะลิงก์ไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอท่านสามารถกดเข้าไปดูเองได้เลยถ้าชอบสามารถสั่งซื้อได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะจบประมาณนี้นะครับถ้าชอบถูกใจก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วย มีคลิปใหม่ๆจากช่องก็จะได้ไม่พลาดกัน ขอบคุณทุกท่านที่รับชม สวัสดีครับ